สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับผมอาจารย์ออสตักศิลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้เป็นของคลิปของวันจันทร์ที่ 11 มกราคม 2563 นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปที่ผ่านมา ทุกคลิปของผมก็ไม่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะครับ ไปดูย้อนหลังดูนะครับตั้งแต่วัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ ยันมาถึงวัน เสาร์อาทิตย์นะครับก็ เข้านะครับ ก็ยินดีกับท่านผู้ชมที่ติดตามผมด้วยนะครับมีค่ากับข้าวกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวันจันทร์ ที่ 11 มกราคม 2563 นะครับ วันนี้เราจะไปเยือนนะครับ ฮานอย แล้วก็ไปเยือน ลาวด้วยนะครับสองประเทศนี้นะครับ มาดูดาวเด่นกันเลยดีกว่านะครับมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเด่นดวงแรกของผมนะครับ เป็นดาวอังคาร3นะครับ ดาวอังคาร3นั้นมาตรฐานดาวเป็นเกษตรนะครับ มาดูดาวเด่นอีกดวงนึงครับที่ผมไม่เคยพลาดนะครับ ดาวอาทิตย์1ครับ วันนั้นได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับ และยังเป็นวรโคระวังด้วยนะครับ ดูดาวเด่นดวงที่3นะครับดาวเสาร์7ดาวเสาร์7นั้นได้มาตรฐานดาวเป็นเกษตรครับ ดูดาวเด่นดวงที่4นะครับดาวศุกร์6มาตรฐานดาวเป็นมหาจักรครับ มาดูดาวเด่นดวงที่5นะครับเป็นดาว ราหู8นะครับ และ ดวงสุดท้ายนะครับเป็นดาวพฤหัส5นะครับมาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับ ทั้ง6ดวงก็ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านก็สามารถนำเลขของผมทั้ง6ดวงไปจับวินกันได้ทั้ง6ดวงนะครับ ผมชอบอะไรเหรอครับ สำหรับนี้ผมชอบ3นะครับ3 1 3 7 3 6 3 8 3 5อีกดวงหนึ่งผมชอบ1ครับ ก็1 7 1 6 1 8 1 5และอีกดวงหนึ่งผมชอบ7ครับ7 6 7 8 7 5นะครับ ก็ครบแล้วนะครับที่ผมจะให้ครับสำหรับท่านผู้ชม ชอบ8ก็นำ8ไปจับทุกตัวได้นะครับหรือชอบ6ก็นำ6ไปจับนะครับ ผมชอบ3ตัว นี้มากกว่านะครับผมก็เลยเอา3ตัว3ดวงนี้ไปจับนะครับ ก็ หวังว่าเลขของผมนะครับจะทำให้กับผู้ชมมี โชคมีลาภกันในวันจันทร์นี้นะครับทั้งฮานอยและ ประเทศลาว2ประเทศ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของผมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่มของผมนะครับก็มี ช่องทางก็ลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมีผม อาจารย์ออสเป็น จะมาวางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทุกๆวันนะครับและมีอาจารย์ แอดมินคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในกลุ่มครับ และอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นไลน์กลุ่มของลิงก์ไลน์ของผมนะครับ เบอร์โทรนะครับ 086 335 6397 นะครับ ก็เข้ามานะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ